ปฏิปทาเป็นทีสบายแก่การบรรดุนิพพานิกคุทั้งหลายเข้าจาักแสดงปฏิปทาขอปฏิวัติเป็นทีสบายแก่การบรรดุน,นิพพานแก่ทานทั้งหลายทานทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเฮาจะกล่าวภิกขุทั้งหลายปฏิปทาเป็นทีสบายแก่การบรรดุนิพพานนั่นเป็นอย่างใดหนอภิกุทั้งหลายภิกุในกรณีนี้ ยอมเห็นสังจักขุวาบเทียงยอมเห็นสังหวบวาบเทียงยอมเห็นสังจักขุวิญญาณวาบเทียงยอมเห็นสังจักขุสัมผัสวาบเทียงยอมเห็นสังเวทนาอัานเป็นสุขเป็นทุกข หรือเป็นอทุกขะามาสุขะบอทุกบอสุขที่เกิดขึ้นเพราะจะักขุสัมผัสเป็นปัจจัยวาบเทียงยอมเห็นเสงโสตะวาบเทียงยอมเห็นเสงเสียงวาบเทียงยอมเห็นเสงโสตะ วิญญาณวาโบเทียงยอมเห็นเซิงโสตสัมผัสวาโบเทียงยอมเห็นเซิงเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขามะสุขะบ่ทุกบ่สุขที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยวาโบเทียง ย่อมเห็นเซึงฆ่าหนะวาบ่เทีงยงย่อมเห็นเึ่งกินวาบ่เทีงยงย่อมเห็นเซึงฆ่าหนะวิญญาณวาบ่เทีงยงย่อมเห็นเซึงฆ่าหนะสัมผัสวาบ่เทีงยงย่อมเห็นเึ่งเวทนาอันเป็นสุขเป็นถุก หรือเป็นอทุกขามะสุขาบอทุกบอสุขที่เกิดขึ้นเพราะข้านะสัมผัสเป็นปัจจัยว่าบ่เทียงยอมเห็นเซิงซิวหาว่าบ่เทียงยอมเห็นเซิงรสว่าบ่เทียง ยอมเห็นเึงซิวหาวิญญาตวาบาเทียงยอมเห็นเึงซิวหาสัมผัสวาบ,าบาเทียงยอมเห็นเึงเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมามะสุขะบ่ทุกข์บ่บสุข ที่เกิดขึ้นเพราะซิ่วหาสัมผัสเป็นปัจจัยวาบเทียงยอมเห็นสังกายวาบเทียงยอมเห็นสังผลทัพพะวาบเทียงยอมเห็นสังกายญาวิญญาณวาบเทียง ยอมเห็นเสังกายะสัมผัสว่าโบาเทียงย่อมเห็นเสังเวทนาอันเป็นสุขเป็นถุกข์หรือเป็นอทุกขะมัสุขะบอทุกข,ข์บสุขที่เกิดขึ้นเพราะกายะสัมผัสเป็นปัจจัยว่าโบาเทียง ยอมเห็นสังมะมนุวะว่าบทเทียงยอมเห็นสังธรรมารมว่าบทเทียงยอมเห็นสังมะมนุวิญญาณว่าบทเทียงยอมเห็นสังมะมนุสัมผัสว่าบทเทียงยอมเห็นสังเวทนา อันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขามะสุขะบอทุกบอสุขที่เกิดขึ้นเพราะมานุสัมผัสเป็นปจัจจัยวาบอเทียงภิกขุทั้งหลายนี่แลปฏิปทาเป็นทีสบายแก่การบรรดุนิพพานนั่น